สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับเอานี่ตั้งเฮ็ดได้อยู่ได้กินแหละครับผมมื้อนี้
ได้หยังกินพ่อใหญ่
นะครับ ผักหญ้าสวนครัวเฮาล่ะทั้งปิ้งปลาทั้งสิลวกผักทั้งตำบักถั่วนี่แหละครับ
ยกอันนี้ขึ้นเบิ่งกันนะ
ผักอิหยังบ่ผักกาดสลี
พี่น้อง บรอกโคลี
ซื้อเอื้อนยากเนาะ
ปลูกเองเด้อพี่น้อง
เอา
ปลูกก็บ่หลายแต่ว่ามันหัวกะใหญ่ดอกเดียวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เก็บพอได้อยู่ได้กินไปแล้วมันบ่ได้ปลูกหลายพอสิได้
ย้อนนี้ขึ้นกันนะพ่อใหญ่
อันนี้ก็คือปลา
นี่พี่น้อง
กับถั่ว
ปลาแห้ง
พอสุก
ใส่ด่างมาได้ก็เลยตากแห้งไว้
ถั่วคนเดียวนี่ล่ะกินน้ำกันอยู่นี่ล่ะ ท่านได้มาอยู่
<laughs>
เอา มาเฮ็ดมาอยู่มากินน้ำกันเด้อครับ
มื้อนี้เราสิตำมัน บักถั่วใส่หยังพ่อใหญ่
ถั่วมันใส่ฝังแล้วยังถือกันดี
ใส่ปูสังติ นี่พี่น้องใส่อันเอาหมากเอาดอกมันออกมาดูพ่อใหญ่นี่หมาก มีหมากมีดอกจ้ะ ดอก
นี่ว่าสิสุกินจะค้ำอยู่นี่มัน คิดอยากอยู่ นี่
อัน
คือครับดอก
บ้านหลานไผ่ทางอำนาจ เพิ่นกินแต่หมาก เพิ่นกินแต่ยอดเพิ่นบ่กินดอกพะนะ <laughs> เพิ่นกินแต่ใบเพิ่นบ่กินดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่แล้วแต่ละแล้วแต่ผู้ที่กินละบ่ว่ากันหรอก
อันนี้ดอกสังจ้ะ หมากสัง สิลวกผักตำบักถั่ว ปิ้งปลาแห้งจ้าพี่น้อง ล้างตำบักถั่วจ้า บักเขียๆเฮาก็ไก่บ่ได้ซื้อแล้วเนาะพ่อใหญ่กำลังสุก ก็คือบ่ดกปานใดดอกแต่ว่าหั้งหน่วยใหญ่
มันก็บ่ดกหลีมันหน่อยต้นเนาะ
บ่มันนั่น ที่แรกมันนอนไปกับขี้ดินบัดนี้บ่อยากให้มันนอนไปเลยเอาไม้ไปสาขึ้นจับขึ้นเพิ่นแล้วเป็นเหี่ยวๆบ่ธรรมชาติของเพิ่นจะได้บ่
เอาก็ไปน้ำดินเท่าใดดิล่ะ
มันเกียกขี้ดินออกลอกอีกแลกอยู่เนาะหน่วยเนาะ
เขาเอิ้นว่าผืนธรรมชาติ มันเลยบ่ได้
<laughs> บ่อันอยู่ในข้างบักถั่วมันขึ้นนำมัน ข้างบักถั่วมันงามไหมพ่อใหญ่ อันนั้นมันขึ้นเอง อยู่ในข้างบักถั่วนั่นมันงามคือหยัง อันนี้บักเขียๆพี่สาวเพิ่นก็ปลูกคือกันเก็บมาให้ แต่หน่วยงามๆเลย เขียๆเขียเลย ใส่ปูสังล่ะพู้นพอสุกมาแล้วพอสุกปิ้งปลาอยู่ทางหลัง
ดีขนาดนี้นี่ ยำเสเลย หน่วยเดียวสิพอละมั้ง เปลี่ยนมักสมกันมานี่ใส่เต้าเงาดูแล้ว
ไปบักนาวบักกอกไป พอละพ่อใหญ่เพราะเราสิใส่บักเขือเคียนำอยู่
เปรี้ยว
ระวังมือเด้อมีดเขา
อ่ะ เรียกว่าใส่ลายดอก พอประมาณ อ่ะ
จังหวะอยู่ ยังกับหมูเดิม
หาหน่อยมันจะไปขายเขาซัก
คือยากยากอยู่ ไปหาคือก้าวก็
อ่ะ จูรสจูรส ใส่เข้าไป นี่
ออกไปให้น้ำมันก็สุกแล้ว
มา เข้มแล้วเข้มแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง มีปูดองพร้อม ปูดองแม่สอนมาให้ว่าน
อ่ะ ก็ยังหัวคนลงไปไต่ปูในป่าเขาน่ะ
ข้อยว่าอยู่ตั้งแต่พุ่นแหมแต่เฮาเป็งแหม มันเป็นได
เอ้ย
ข้าวมุนติ
ไม่ว่าสิปิ้ง
ห้อยกักสากอยู่
ยึดเวรทอด มันเขาลง
ก็สิไต่ในเขาเฮ็ดหยัง
ของคน
อ่ะ โดนบ่ได้
นี่สอด
ลงแล้ว ซิมกันนะ
เป็นไงไปเนี่ย
พอเลย
แซ่บแล้วทางนี้ไปเบิ่งพอสุกนั่งปิ้งปลาบัด พอสุกว่าก็มาฮอดได้นั่งเฝ้าปลาเลย
ครับพี่น้องสวัสดีครับนะ
ปิ้งปลาปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้งพี่น้องได้แล้วเนี่ย
เอออันนั้นปลาตอง น้ำลายก็หลายมีดก็ได้ สนาซิมมึงน่ะแม่ แซ่บคัก
จนว่าเบิด
มาเด้อพี่น้องแนวกินแล้วล่ะจ้า
มาเด้อครับบ้าน
ตัดจำเงา
เรากินน้ำกันทุกผู้ทุกคน
ตำบักถั่วใส่ปูดอง
กินอาหารอยู่สวนกับอยู่หนองเลยมื้อนี้
บรอกโคลี
เอาป่ะครับต่อไป
ฮะ
ปลา
ตำบักถั่วกันน่ะ
อ่ะโอ้บ่ได้เอาช้อนมานำเดี๋ยวเอาช้อนมาให้
อ๋อเสร็จ
จะขึ้นจะขึ้น โอ้เป็นปูเลยอะ ยันแท้เลยบ่ มันถึงก็ปูเลยอะ หนาวบ่เลิกบ่แล้วอีกแล้ว
โอ้ยเมื่อวานหังลมแห้งมื้อนี้ไข้แน่อยู่ดอก
เอามันหนาวเดือนสี่เบิดนี้ดอก
เมื่อวานมัน เดือนสามเพ่งจะได้บุเลยหนาวเลยลมคัก
เห็นว่า <coughs> เห็นว่าปีนั้นบ่ฮะ มันเบิดเดือนสี่อยู่นี่มันจังเศร้าหนาว <coughs> หนาวเดือนสาม นะ
จับอยู่ตำตัว
แล้วพี่น้อง
จากว่าตำหุ้งหมดละตำตัว
เอา น่ากินปูกันนะ
กินตัว
มาพร้อมกันก็ มันที่ก็ถึงอะไร
เนี่ยปูดองเนี่ย
เวลาที่ห้าที่หกคนละเนาะ มันที่หนึ่งที่สอง ที่สองที่สามเหรอ
อืม
บ้านเอื้อนอยู่พร้อมกัน
เป็นได้ไปแห้งเข้มบ่
อืม
ไม่พอดี
ก็ดีอยู่ อืม <coughs> พร้อมกันมันที่สองที่สามหมดละบุญอินทรีย์ก็ได้
เออ
<coughs> ก่อนตะบ้านขวบ้านเดียว
โอ้
มันหัวมันได้มือแล้วติ
เพิ่นเอาก่อน
ยิ้มหายิ้มหกนะครับ
เพิ่นก็เอาแต่หัวปีแถบปี
<coughs> เมื่อหาคำหกคำนะ
โอ้ เขาเรียกกันแล้วดอก แม่นปะ
หาคำหกคำเดือนสี่
อืม
เขาจะมากินเบิดก่อน แซ่บเด้ผักลวกไหม บรอกโคลี
มันหวานเนี่ย
ฮะ ว่าไว้
มันกะหรี่มันหวานจ้ะ เขาเอาแต่เหงาของเดียวละพอเขาเอาหอดเหงาบ่คือ บ่ประกาศขาวเนี่ย
ประกาศหมดที่มันจะ
เขาตัดจำเหงา กะหรี่เขาตัดย่างกัน
ไอ้บอม
เออ
เฮ็ดห่านคือเนี่ยเอาเครื่องตัดหญ้าใส่
เออ
บัดนี้ เอียงก็เอาเครื่องตัดหญ้าใส่อันให้มันหันน่ะ
ปิ้วไปเลย เออเฮ็ดหางมันน่ะ
<laughs> พอมัน
เห็ดเลือเคียง
ใส่ใบฟักไว้
ไปให้ปอมกินเบิ่งกันบรอกโคลีเป็นใด
เอาหัวกลุ่มๆมาก็
เป็นใดพ่อใหญ่
เรียกทาง น้ำโขงขึ้นมา
บ่ทันเคยกินจักเที่ย แซ่บบ่
หวานก็
มันก็แซ่บบ่เด้อ
เออเฮาสิได้ปลูกอีกปีหน้า <laughs>
มันหวานเด้อพ่อ
มันหวาน
ผักกะหรี่มันมีหลายมันกินได้ทั้งเหงามันนี่
เออ
<coughs>
แต่ว่า อัน มันออกแหนงอีกอยู่เดะพ่อสุก มันแตกแหนงอีกแต่ว่ามันสิเป็นดอกใหญ่บ่เท่านั้นล่ะ
ทำมันงามไปนี่วะเงามันทำแขนแต่ว่า
เออ มันพันได้ตัดใบตัดเหงามาให้เป็ด
อืม
อันรุ่นเสียไว้อยู่ดอกห่าเที่ยมันแตกแหนงออกอยู่
งานกาชาดนี่ พวกเก็บคนก็หลายหลาย
มันแตกแหนงออกห่ามันได้กินแหนงมันนำ
ไปเบิ่งที่น้ำแข็ง
อืม แซ่บ
โอ้ เขาไปร้านไปเบิ่งร้านน้ำลูก
ก็มันหลายเรื่องงานกาชาด
เขาก็เล่นไป
<coughs>
ตรง
มันคนบ่หลายคือซุปีอะ
บัวร้านเขาเปิดได้
ของขายก็บ่ขายหลายเพราะว่า
พันสามชั้นเขาก็เปิด
อืม
มันเอาเก็บแพงโพดเขาเลย
เศรษฐกิจแพง
เขาเฮ็ดงานข้างล่างเขาก็
มื้อนั้นเนี่ยก็บ่กล้าลงขายแล้วนะพ่อ
บ่หลิว
<coughs>
โอ้มันคล่องสุด
มันบ่ได้ทุนเนาะ
อืม
ต้องไป
อืม
คล่องสุดแล้วก็เลี้ยวซ้าย
จะไปมาซื้อผู้เดียวก็ดอกก็ได้นอนบ่
อืมพ่อใหญ่ปลาอีจนเจ้า
คนหลายหลาย
บ่ต้องไปเหมาดอกเฮ็ดแบบ
การ
<coughs> เก็บเอา เที่ยวร้านละ50 บาทร้านใดก็ว่าก็เก็บไป
อืม
เอาวัดเท่านั้นจังมุนปูนี่แม่น
ไปเบิ่งอันอี นะอีเอี้ย
สิมาเหมาแบบข้างเลยค่ะไว้หรอก <laughs> ไปกล้ามาขายเนาะ
อืม
<coughs> เอาเป็นพันจะไปปิ้งไก่ขายเจ้าได้กำไรพอพันบ่ล่ะ
บ่
เขาบ่มาซื้อกับเฮาดิ
แล้ว
<coughs>
โอ้ปูดองกับมัน
ถ้า พวกลูกออกมาครับ
เอาแบบเก็บเงินแบบ ร้านละ100ถึงร้านละ50 บาทก็ ประชุมกันว่ากันก็
อืม
อืมแซ่บบ่
หน้าหนาวเนาะ
ขายของเขาจะว่าทำ
หนาวเดือน 3
ทอด
จันที่สิหมดแล้วดิแม่
หนาวบัดนี้ก็เบิด
นับเดือน4ได้อพ่อ
อืม
เนี่ย
น้ำก้นเก็บไป แต่ว่าอยู่หัวทางดีดี
นี่ได้พวกมันสิแปรแปลกๆ เขาบ่เห็น <coughs> เขาเบรกบ่ทันแล้ว มันเผื่อเขาแลนไปยุ่มหลอนแลนไม่ใครไม่ใครมันหลบ
นะ
ปิ้งปลาก็พอดี บ่เค็ม
เย็นดีเย็นดี
แล้วแต่เพิ่นแล้วเรียนออกมาเนาะ
ถ้าเขาร้อนหลบแห้งเขาก็สิลมไป
<laughs> อืม ปีนี้คือได้เลือก นั่นนี่รู้แต่เนาะปีนี้เนาะ คืออันที่8ประมาณเตียนี่
ไปไกลเลย
วันอาทิตย์ที่มานี่แหล้ว
อืม
<laughs> มื้อนี้ก็วันอังคารหรอ ไปเกี่ยววันอาทิตย์เนี่ย
แต่ว่า ใกล้มื้อเขามาผันบ่เขียวเขาอั่นลงสมัครมื้อตอนแรกเนาะ
บอกกันบ่ได้ผู้ใดมักผู้ใดก็ผู้นั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นถามอยู่ว่าพ่อใหญ่ป้อมสิเอาพรรคใด บอกบ่ได้พี่น้องผู้ใดมักผู้ใดเอาผู้นั้น
อืม อืมแล้วแต่คนเนาะ
มีหาเสียงอยู่3คนไงบ้านเฮาแหม นี่เบอร์7เด้ก็เบอร์6
อืม
ก็เบอร์หยัง
บ่เชื่อ
นี่เท่านั้นแหละ
เอาก็ พิจารณาเอาล่ะครับพี่น้องเฮามักผู้ใดก็เอาผู้นั้นล่ะ ยามมื้อ เล็กเพิ่นก็สิเข้าไปทำการทำงานในหน้าที่คือเก่านั่นล่ะ
ได้บริหารบ้านเมือง
อืม
บาง ปีเครื่องนี่แหละยังสิทำงานบัดนี้ มันตั้งรัฐบาล
เอาผู้ใดก็ดีเบิด
อืม
<chuckles> อืม แจ่วนี่ เห็นมันลำแข็งๆมันก็อ่อนไวอยู่เดะล่ะเราลวกคราวเดียวเดะ
อืม มัน
แต่ว่าปอกเปียกออกอยู่
ปอกเปียกออกมันแข็งแต่เปียกมันซื่อมันกินให้ออกหมด
อืม เปียกมันหาเอา อืม
มันกินตีนกินหยังมันได้มันบ่คือผักกะหล่ำดอกเด้
ไล่ไก่ออกไปใส่ อา
ทำต้นมันงามอีหลีนี่ซ้ำแขนพุ่นหน่อมัน
ปีหน้าเราสิบ่ปลูกข้าวโพดเราสิปลูกกะหล่ำได้
น้ำลงท่วมรถแม่ตัว
แต่ว่า อันนี้ขายยากกว่าข้าวโพดเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย
<laughs>
มันนานเลย มันโดนเนี่ยยังเกิด
ข้าวโพดขายดีดีเมื่อวานไปวัดเพิ่นว่าจั่งใดเอ้า ปลูกข้าวโพด คือบ่ได้กินนำจักเที่ยพะนะเพิ่นว่า คันผู้ใดอยากก็ขึ้นไปพู้นเด้อซั้นดอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้เบิดแล้วซั้นดอก ไปยามใดก็เห็นคือแต่เขียวเขียวไปมื้อนั้นโลดเบิดแล้วพะนะเพิ่นว่า
ตั้งมันอยู่ข้างทางมันอยู่อ่างคนกายไปกายมาปลากับโผดไม่ปลาโผดมัน
อืม
แน่ตอนสิแก่บ่แก่
อืม
แก่ยามใดบ่
คือเห็นเขียวๆอยู่ไปมื้อใดก็ได้พะนะบัดไปมื้อรุ่นนั่น เบิดแล้วแล้วหมู่เจ้าจะเหลียวเบิ่งใบเหลียวเบิ่งดอกคันดอกแห้งละแม่นโลดซั้นดอก จักแล้วเหลียวไปเห็นแต่ป่าเขียวๆไป ป๊าดแซ่บคัก
ในความบุญเรื่องที่ขาแค่น้อยมือไอ้ต้มตัวเลย
<laughs>
เฮ็ดน้ำยากระปุ่น
มาบุญซีมันก็พอดีแล้ว
ใส่ตัวเลย
ตัวละโลพอดีแม่นบ่
มาบุญซีมันก็เป็นสาวหน่อยแล้ว
อีกเดือนหนึ่งแม่เนาะใหญ่บ่พ่อใหญ่เดือน
รุ่นเนาะเดี๋ยวหอยวันที่3เนาะ ที่3ที่4มาบุญซีบ้านของเพิ่นมา
ไก่ศึกบ่มีเป็นสิล่ะ
คันแม่นมีนี่มันปาลูกแล้วแม่นบ่
ปลาลูกตัวน้อย ตัวบ่ปลาเด้
บัดนี้ลูกบ่มีแม่ รักษาก็สิบ่ใหญ่ง่ายแม่นบ่มีผู้พาหากิน
มันโมมีห่อข้าวต้มข้าวโตถ้ามันมีกินเหล้า
ปลาย่างคือสมัยก่อน
ไป
เอาพ่อใหญ่บักนั้นมันเซิงบ่ทันเป็น ป๊าดตัวใหญ่แล้วแหม
เป็นปูปูของผม
อืม ตัวนั้นตายแล้วเดะพ่อไอ้สุก
บ่ ไปนี่เขา
เออบักเฒ่าๆตายแล้ว
เนี่ยมันตายแล้วมันดิบมันกินยังไม่ได้หรอเนาะ
กินได้เดะ
บ่เห็น
พ่อไอ้ปอมเลา ให้มันกินได้ตื่นมื้อเช้ามาข้อยว่าเอ้ามันคือนอนคอพับวะ
กินได้จนฮอดมื้อตาย
เห็นมันงมงับงมงับอยู่ข้างกล้วย
มันเฒ่าคัก
เอา เข้าใส่มือ ให้มันตรวจกินเหรอ เอาข้าวเหนียวใส่น้ำมันก็กินจนฮอดมื้อตายเลยได้โดนอยู่
ลุกขึ้นมายามมื้อเช้าเอ้า
อุ้มหมูมากิน
ไก่ตัวนี้มัน บาดรถ
มันหวงลูกมัน มันเลยหวงไปเบิดซุอันซุแนว
ไก่แม่นี่ขันดิ
เอา
นี่แม่มันไล่เตะคนหนึ่ง
เจ้าคือหยัง
ขันยังมันออกอยู่
<chuckles>
แม่น
หวังดูมันเสีย
มันไปไล่ตีมันเหรอมาเดียง
ไก่ตีเบิด ไก่ตีเบิดเดี๋ยว เออแซ่บคัก
เราบ่ได้คัดพันธุ์มันไว้มันก็กลายเป็น ไก่ ตีแม่เซิงลูกเซิงแม่แม่เซิงลูกไปมัน ก็เลยกลายพันธุ์
ส่วนมากคนมีแต่สิเอาไปผัดเนาะพี่น้องลวกแซ่บคักเด้อ
แม่นเลยครับ
ลวกแซ่บมันหวาน
กะหรี่
เห็นตั้งแต่เพิ่นขายก็บ่กล้าซื้อกินที่แรกแพงบักคักเลยเดะ บ่กล้าซื้อกินเด้ ส่วนมากสิอยู่นำห้างนำหยังแหมเพิ่นแพ็กไปแหม
เอิ้นตักกะหล่ำเขียวข้อยว่าแต่กี้บ่อยากซื้อมัน
กะหล่ำดอกเขียว
กะหล่ำดอกเขียว
แซ่บบ่พ่อใหญ่ เอาเฮา
เทิงหนาวเทิงลมแรงเนาะพ่อ ไปไสก็บ่ได้เนาะ
ยามมื้อเช้ามันบ่ลมเดะ
ลงน้ำก็ลงยาก
เออ น้ำเต้าตำซัวมันก็แซ่บเหรอ
ไปทำมังใดก็น้ำบกแล้วว่าติ
จัก
บก
แล้วว่าบกแต่ว่าแฮ่งว่าเขาไปตึกแหหั้งบ่ถูกพะนะ
เดี๋ยวเบิ่งบกหลายอยู่ ไปบ้านแหงมึง
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิลาพี่น้องก่อนเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังตัวหยังก็จังค่อยติดตามเทื่อนึงเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไปหาตึกแหจ้ะ